สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ผมก็จะพามาดูต้นไม้อีกชนิดหนึ่ง ซึ่งออกดอก เหลืองอลามงามตาเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือดอกสุพรรณิกา สวยมากเลยนะครับ เวลาออกดอกก็ ใบก็จะร่วง หมดแล้วก็ออกดอกเต็มต้นแบบนี้แหละครับ จะออกดอกก็ประมาณเดือน กุมภานี่แหละครับ ต้นเดือนกุมภานี่ จะออกดอกเต็มต้น ส่วนช่วงนี้ก็เริ่มเข้าปลายเดือนกุมภาละ ดอกก็ จะร่วงหล่น ไปเยอะแล้วนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ครับเข้ามาดูใกล้ๆ มาชมกันใกล้ๆ ว่าความสวยงามของ ดอกสุพรรณิกานี้เป็นอย่างไรบ้าง สวยไหมครับ สำหรับผมแล้ว มีความรู้สึกว่า สวยจริงๆ เหลืองอลามงามตาสำหรับดอกสุพรรณิกานี้ ที่เราเห็นอยู่นี้ ก็ปลูกไว้บริเวณ สองข้างทางของถนนภูมิวิถี ของอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ ปลูกสุพรรณิกานี้ ตลอดสองข้างทาง ยาวประมาณ น่าจะ 1 กิโลเมตร หรือ 1 กิโลเมตรกว่าๆสวยจริงๆครับ ดอกสุพรรณิกา นี่นะครับ ล่อแมงตัวผู้มาชม ก็แมลงภู่ คู่กับดอกไม้อยู่แล้วนะครับ เป็น แมลงที่ช่วยผสมเกสรดอกไม้ ให้ความเป็นธรรมชาติจริงๆครับ พอมาถ่ายทำก็ได้ เจอแมลงภู่ผสมเกสรดอกไม้พอดีเลยนะครับ ต้นสุพรรณิกานี้เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครนายก เป็นต้นไม้เนื้ออ่อน โตเต็มที่ ก็สูง ไม่เกิน 15 เมตรครับ ที่ พามาชมนี้ก็เดิน ตามริมถนน เลนจักรยานของ ถนนภูมิวิถี พาชมต้น สุพรรณิกาเป็นไม้ดอกที่ น่าสนใจ นำไปปลูกมากๆเลยนะครับ เห็นแล้วคิดเหมือนผมไหมครับ วันนี้ก็เลย พามาเดินชม ต้นสุพรรณิกา ออกดอกสวยงามจริงๆครับ นี่ก็ปลายเดือนกุมภาแล้ว ดอกก็ เริ่มร่วงหล่น ถ้าหากอยาก ชมดอกเต็มๆหรือเต็มต้นก็ แนะนำนะครับให้มาชมช่วง ต้นเดือนกุมภาพันธ์ หรือกลางๆเดือนกุมภาพันธ์ ก็ สีเหลืองสวยงามอารามตา ประเทศศรีลังกาก็ จะปลูกไว้บริเวณวัดครับ นำดอก สุพรรณิกานี้ไปเป็นดอกไม้ บูชาพระ นะครับดอกสุพรรณิการ่วงหล่นแล้วณตอนนี้ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายมากๆเลยนะครับจากการสอบถามคุณป้าซึ่ง ปลูกไว้เป็นรั้วบ้านนี้ ป้าบอกว่าป้าก็ตัดกิ่งมานะครับ แล้วก็มาปัก ลงดินไว้ ข้าง บริเวณบ้านนี่แหละครับ เป็นรั้วบ้าน นี่ขนาดต้นเล็กๆนะครับ เป็นดอกสวยงามแล้วนะครับเห็นไหมครับ สวยงามจริงๆ นี่นะครับ ก็ เป็นต้นไม้ อีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นต้นไม้สวยงามปลูกง่ายโตเร็ว นี่แหละครับ ล่อแมงตัวผู้มาดม แมลงภู่ ช่วยผสมเกสรดอกไม้ ให้กับต้นสุพรรณิกานี้ เป็นธรรมชาติจริงๆครับ ก็ แนะนำให้ไปซื้อหามาปลูกเลยนะครับสำหรับดอกสุพรรณิกานี้ ถ้าหากใครชอบ ไม้ดอก เป็นต้นไม้ ที่โตเร็วนั่นแหละครับ สวยงาม ก็ไม่รู้ว่า ท่านที่ชมคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับ สวยงามจริงๆ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา เยี่ยมชมคลิป สุพรรณิกา สวัสดีครับ